สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้คือข้าวคลุกปลาทูอย่างดีนะคะ เลือกก้างอะไรออกแล้ว วันนี้จะมาทำให้น้องแมวน้อยนะคะ ได้ยินเสียงไหม นี่จ้ะ ปลาทู ตัวใหญ่ๆนะคะ ก็คือเลือกก้างออกให้แล้วนะ นี่ค่ะ ใส่จานแบบนี้ดูร้องละ แม่ไม่กินนะคะ แม่จะกินอาหารเม็ดอาหารแมว แต่ว่าลูกกินอาหารเปียกนะคะ แล้วก็ข้าวคลุกปลาทู เดี๋ยวดูดีๆก่อนนะคะ เผื่อมีก้างนะ ก้างเล็กๆก็ไม่ได้นะ นี่แม่จะคาบลูกนี่ <laughs> ไม่เคยมากินตรงนี้ไงคะ อยู่ด้านนอก นี่ไง นี่ไง เห็นไหมเนี่ย <laughs> มาดูกันค่ะ มาตรงนี้ลูก มาตรงนี้ มีอยู่2ตัว 2 เดือนค่ะ ลูกแมว2 เดือน ตัวนี้ชื่อมันนี่ ตัวนี้ชื่อลักกี้ นี่ ตัวผู้กับตัวเมียนะคะ สีขาวดำ มาดู ทำไมแมวชอบกินปลาทู <laughs> ปลาทูไม่เค็มนะคะ เนื้อนิ่มๆ เอามานึ่งอีกทีหนึ่งร้อนๆนะ เกิดมาได้กลิ่นปลาทูก็ชอบเลย คลุกข้าวนะคะ แมวใครเป็นแบบนี้บ้าง แล้วก็เล็กจะให้กินอาหารเปียกอาหารแมวนะคะ สลับกันไป แต่ว่าเหมือนกินอาหารเปียกแล้วไม่อยู่ท้อง ต้องกินข้าว ข้าวนี่ก็เป็นข้าวหอมมะลินะคะ คือหุงร้อนๆเลย ได้ยินเสียงโทรศัพท์ ลักกี้ ตัวนี้จะ ตัวพี่จะตัวโตกว่านะคะ แข็งแรงกว่า โจรสลัดน้อย เดี๋ยวลองกวนที่ ลองกวนที่ <laughs> ดูดูดู ดูแย่งน้อง ล้ำพื้นที่มาก เมื่อกี้ปีนขานะคะ ให้กินประมาณนี้นะคะ จะอยู่ได้นานนะ กิน2 ครั้งแล้วก็เอาอาหารเม็ดนะคะ เทไว้ เขาก็จะกินกับแม่ด้วย กินนิดหน่อยนะ อาหารเม็ดเหมือนกินแล้วแค่แบบเคี้ยวๆหมั่นเคี้ยวนะคะ <laughs> ไม่แบ่งน้องเลย ไม่แบ่งน้องเลย เนี่ย ตัวน้องจะตัวเล็กนะคะ อ่อนแอกว่า ถ่ายมาให้ดูค่ะ ลูกแมว น่ารักดี คลายเหงาได้นะคะ เหมือนตัวการ์ตูน เวลาหยอกกันน่ารักน่ารัก เดี๋ยววันหน้าจะถ่ายมาให้ดูอีก แค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า เดี๋ยวดูก่อน ก้างไหม ต้องระวังนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ